ลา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 ไปฆ่าคนดีกว่า เฮ้ยเอาละค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะผมวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นยันเดเระต่อนะคะจะบอกว่าวันนี้แหละค่ะจะเป็นวันจุดจบของโอซานะและก็ไลบาลุนะคะวันนี้ปอจะมากำจัดทั้งสองคนภายในวันเดียวเลยนะครับ เอิมก็อันดับแรกนะคะเราเนี่ยต้องการกางเกงในค่ะฟืบขอกกนเลยนะเพื่อนพยายามอย่าให้คนในโรงเรียนเห็นนะคะว่าเราเนี่ยทำไม่ดีนะคะเดี๋ยวจะเสียชื่อเสียงนะคะทุกคน เอ่อ ภารกิจนี้เราต้องใช้ยาพิษนะคะหนึ่งขวดเนาะ
What do you
เอาล่ะอ่ะนี่ไงก็คือต้องใช้กกนนะคะถึงยี่สิบห้าตัวเลยค่ะแต่ว่าเราเนี่ยมีแค่ห้าตัวนะคะจะบอกว่าภายในโรงเรียนของยันจังนะคะมีกกนสีแดงนะคะซ่อนอยู่ค่ะ นี่เลยจะพามาดูนะคะ เอ้าทุกคน <laughs> ทุกคน เอ้าคือปอพามาผิดทางเหรอนี่ไงที่นี่แหละค่ะที่เขาบอกว่ามีกางเกงสีแดงนะคะซ่อนอยู่ค่ะทุกคน อืมต้องเป็นที่นี่แน่ๆเลยยันจังนายโอ้นี่ไงโอ้โห กางเกงในอะไรวะเนี่ยทุกคนไปค่ะขโมยค่ะทุกคน <laughs> เออคือแบบไม่รู้ว่าของใครอ่ะแต่ว่าขอละกันนะเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อเองนะคะ <laughs> ไปค่ะอืม ฉันจะต้องไปหาทายกกนใครสักคนหนึ่งนะคะเพื่อให้ครบยี่สิบห้าตัวค่ะอ๋อรู้แล้ว เอาละ เราเจอเป้าหมายแล้วค่ะเพื่อนๆ อืม คนนี้เลยอืมคนเยอะเกินไปนะคะแต่ว่าเราจะฉวยโอกาสค่ะอืมเอ้า อือเอ้าไม่ติดหรอวะโถ่เอ้ยเอาไหม อือเอ้าโหทุกคนไม่ติดอะทำไงดีอะ เอ้ยเอ้ยอืมทุกคนไม่ติดเลยอะทำไมอะ ไม่นะ โอ้โห ยากมากๆเอาไงเดียทุกคน ต้องหาจังหวะดีๆนะคะอึ๊บเอาใหม่ค่ะจึ๊บ เออนี่ไงได้โอ้ โอเค เราได้มันแล้วอีกหนึ่งตัวนะคะต้องหาถ่ายเพิ่มค่ะ นี่แหละ คนนี้แหละค่ะคือคนต่อไป เพื่อนเพื่อนเพื่อนขอถ่ายกกนหน่อยได้เปล่าเฮ้ย มีคนยืนอยู่นะคะเออหันไปเลยนี่แน่ฟึบโอ้โหเต็มเต็มเลยทุกคนโอเคค่ะทุกคนอันดับต่อไปนะคะปอจะให้ยันจังนะคะเข้าเรียนค่ะไปทุกคน เออ โอเค แล้วก็
Okay, Osana.
มาถึงเวลา
Time.
พักกลางวันนะคะ
You can do this.
ฮ่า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 รีบวิ่งไปที่รูปปั้นดีกว่า เพราะว่าเราเนี่ยต้องเอาเอ่อยาถ่ายนะคะ ไปใส่อาหารให้ไรบาลุกินนะคะ <laughs> ตรงนี้ไม่มีใครใช่ไหม drop ของค่ะ ฟึบ
Pleasure doing.
นี่ไง อู้มาแล้วฟรึบไปดีกว่า แล้วได้ยามาแล้วนะคะ แล้วเราก็ต้องรีบวิ่งขึ้นไปข้างบนนะคะ เธอตายแน่ๆเลย ไลบารู ฉันจะฆ่าเธออย่างเลือดเย็นน่ะ โอ้ นั่นไงทุกคน นั่นคือกล่องข้าวของไรบารุนะคะ เราจะค่อยๆเดินเข้าไป แล้วก็ทำการใส่ยา
Food this morning, so you can the extra.
โอเค เรียบร้อยค่ะ ทำเป็นยืนแอบฟังเขาคุยกันแหม นิสัยสอดรู้สอดเห็นนะเธอเนี่ยเฮ้อโอเคค่ะ รอเวลานะคะเฮ้ยเมื่อไหร่เธอ อุ๊ย นั่นไง อืม กินเลย อาหารแสนอร่อยของเธอ อืม อืม เป็นไงจ๊ะ อร่อยไหมเอ่ย
Ugh,
อุ๊ย
I think
นี่ไง เธอเริ่มมีอาการปวดท้องนะคะ เป็นไรหรอ ไรบรรลุเธอปวดท้องหรอ โอ๊ย ฉันปวดท้องมากเลยอะ โอ๊ย ไม่ไหวแล้วอะ เฮ้ย ดูซิว่านางจะไปไหนนะคะ หรือว่า ใช่แล้วค่ะทุกคน นางกำลังจะวิ่งไปที่ห้องน้ำนะคะ <laughs> แล้วเราก็จะจับนางเนี่ยกดกับชักโครกนะคะทุกคน หืม เป็นการตายที่โคตรทรมานเลยนะคะ ที่นี่ไม่มีใครเลยนะ มีเพียงฉันแค่คนเดียว อือหือ ทุเรศมากเลยค่ะ เสียง เสียงอ้วกเนี่ย นี่แน่ ลาก่อนนะ ไรบาลู นี่แน่ อุ้ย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  อุ้ย นี่แน่ เฮ้ย เรียบร้อย ฮ่าฮ่า เสร็จโจค่ะทุกคน ปิดประตูแล้วก็ทำการหัวเราะค่ะ โอ้โห โรคจิตมากๆเลยค่ะ โอเค และตอนนี้นะคะ ไลบาลุก็ตายแล้วนะคะ และทีนี้เนี่ย โอซานะก็จะไม่รู้ว่าไลบาลุหายไปไหนนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มแผนการต่อไปกันดีกว่าค่ะ เอ้ย แต่ว่าเราขึ้นไปดูโอซานะสักหน่อยดีกว่าค่ะทุกคน เออ ไหนดูซิ โอซานะอยู่ไหนนะ โอซานะ เพื่อนเธอน่ะ ตายแล้วนะ อืม เธอนี่มันติดผู้ชายจนลืมเพื่อนเลยน่ะโอซานะเธอนี่มันคนไม่ดีเลยอ่ะ โธ่ แย่จุงอุ้ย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 อืมอิจฉานางเนาะทุกคนดูดิคือแบบนางได้นั่งกินข้าวข้างๆกับผู้ชายของเราอ่ะฉันเสียใจมากเลยเป็นภาพที่แบบว่าบาดตาบาดใจมากๆเลยนะคะ <laughs> วันนี้แหละเธอจะต้องตายโอซานะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะ เราจะฆ่าโอซานะตอนประมาณแบบว่าหลังเลิกเรียนดีกว่า <laughs> หลังเลิกเรียนเธอจะต้องตายโอซานะ ไปดีกว่าค่ะทุกคนเราว่านะเรารีบเข้าเรียนดีกว่าค่ะ <laughs> ฟรึบ เฮ้ย ไม่มีใครสงสัยเลยเหรอ <laughs> โอซานะ เพื่อนเธอหายไปไหนหรอ อืมไม่รู้นะสิไลบาลูหายตัวไปนะก็ใช่นะสิ เราต้องเขียนจดหมาย นะคะ
What do you need?
เขียนจดหมายเพื่อ นัดโอซานะเนี่ยให้ไปเจอกันที่บนดาดฟ้านะคะ แล้วเราก็ทำการสร้างเหตุการณ์ขึ้นมานะคะว่านางเนี่ยโดดตึกตายเพราะไรบาลุตายนะคะเหมือนกับว่านางเนี่ยทำใจไม่ได้ค่ะที่ไรบาลุตายก็เลยโดดตึกนะคะโอเคค่ะมาเขียนจดหมายหาโอซานะกันดีกว่าเราจะนัดเจอโอซานะบนดาดฟ้านะคะตอนเวลาตอนสี่โมงเย็นแล้วกันนะโอเคครับผม แล้วก็ต้อง เดินไปหาโอซานะอุ๊ย หืม นางกำลังทำเวรกับผู้ชายนะคะเนี่ยอืม อุ๊ยอือหือ อือหือ อุ๊ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้ปอเกือบกด F นะคะโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราจะมาฆ่านางตรงนี้ไม่ได้นะคะ อึ๊บโอเค นี่นะคะ แล้วนางก็วิ่งไปที่ ล็อกเกอร์นางเหมือนเดิมนะคะ <laughs> กรุณาไปอ่านจดหมายของเธอโอซานะ
Huh? What's this?
อะไรเนี่ยจากใครก็ไม่รู้แหละ อืมจากฉันเอง
Maybe I should meet them.
ใช่แล้วเธอต้องมาเจอฉัน <laughs> โอเคค่ะเราจะกอเวลานะคะไปที่สี่โมงเย็นนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะ สี่โมงเย็นเธอต้องมาเจอฉันโอซานะ ฟึบ นี่นะคะก็กำลังเร่งเวลานะคะอืมกำลังทำเวรกันเหรอสองคนนี้คือแบบดูรักกันมากกันเนาะอิจฉาจังเลยอ่ะ ฮึ ฮึ รอแล้วรอเล่า ให้เธอหันมา เฮ้ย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 จะสี่โมงเย็นแล้วค่ะทุกคนเฮ้ยทุกคนใกล้แล้วค่ะนี่ไง วิ นางกำลังจะวิ่งไปที่ด่านฟ้าใช่ไหม ได้เลย ทุกอย่างคือแบบว่า เป็นไปตามแผนหมดเลยนะคะคือแบบโคตรง่ายเลยค่ะ เธอจะต้องตายโอซานะ อืมเรากำลังจะวิ่งตามนางไปนะคะทุกคนเฮ้ย ขอปิดประตูก่อนนะคะนี่ไงโอเคค่ะ เราจะผลักนางนะคะตกตึกไปเลยค่ะลาก่อนจ้าโอซานะบ๊ายบายนี่แน่แบะ บอกเลยว่า คอหักน่ากลัวมากเลยค่ะทุกคนสะใจค่ะ โอ้โหขำดังมากเลยลูก โอเคค่ะแล้วก็อันดับต่อไปนะคะแล้วก็ต้องเนียนกลับบ้านค่ะ <laughs> เราจะเนียนกลับบ้านนะคะแล้วเราก็จะมาดูว่าตำรวจเนี่ยจะหาผู้ร้ายเจอหรือเปล่านะคะแต่ว่ายังไงอ่ะก็คงไม่เจอหรอกค่ะเพราะว่าฉันน่ะ ไม่ทิ้งร่องรอยเลยน่ะต่อไปเนี่ยเธอน่ะก็จะต้องเป็นของฉันนะที่รักเพราะว่า ฉันได้กำจัด น้ำใจหมดแล้ว <laughs> ไปดีกว่าค่ะทุกคน เปลี่ยนรองเท้าค่ะแล้วก็กลับบ้านนะคะคุณครูคะ คุณครูค่ะบ๊ายบายค่ะคุณครูค่ะกลับบ้านก่อนนะคะ อืมดูสิฟรึบ โอ้ โอ้ตื่นเต้นว่ะ นี่นะคะ เขาจะหาเจอหรือเปล่า โอ้โหคือแบบเจอสองศพเลยค่ะ ว้าวเรียบร้อยไม่เจอหลักฐานสินะ <laughs> โอ้โอ้ที่รักไม่ต้องเศร้าไปนะคะ <laughs> สุดยอดไปเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ย โอซานะและไลบาลุก็ได้จากเราไปแล้วนะคะ ไปเรียนดีกว่าค่ะทุกคน นี่นะคะ วันที่หกค่ะ อืม ไปเรียนดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะ ลืมไปเลยอะว่าเราเนี่ยเพิ่งได้กางเกงในตัวใหม่มานี่หว่า โอ้โหดูดิ เซ็กซี่มากเลย ใส่ดีกว่าค่ะ ฟรึบ นี่ ไป <laughs> มาดูกันสิว่าจะมีงานศพหรือเปล่า
No words can express the sense of loss we feel
นี่ไง โอ้โห งานศพของทั้งสอง คนนะคะ
as a result of this terrible
<laughs> ช่างน่าเศร้าที่ ทั้งสองคนเนี่ยได้ตายจากเราไปเรียบร้อย โอ้โห คนเต็มเลยค่ะ ดูสิคะทุกคน <laughs> ไหน นี่ไง โอ้โห ก็ไม่รู้สินะ เห็นรักกันมากไม่ใช่หรอ ก็นี่ไง ไปอยู่ด้วยกันเลย และในที่สุดนะคะ เราก็สามารถกำจัดทั้งไรบารุแล้วก็โอซานะสำเร็จนะคะ โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะเพื่อนๆ เย้ เอาละค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ย บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ แล้วยันจังจะกลับมานะ บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน